สวัสดีค่ะนะคะก็พบกับการเรียนรู้กับครูแยมอีกแล้วนะคะ ในเรื่องนี้ อี พี นี้นะคะจะพูดในเรื่องของการสร้างสื่อวิดีโอด้วย Canva ค่ะนะคะ ทุกคนคะเมื่อทุกคนใช้ Canva ได้อยู่แล้วนะคะ เราลองมาทบทวนกันอีกนะคะ บางคนที่ยังใช้ไม่ได้ก็ทำตามนี้หรือว่ามาดูกันโดยคร่าวๆนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะ เมื่อเรามาที่ Google นะคะ พิมพ์คำว่า Canva นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ทำการลงทะเบียนได้เลยนะคะ เมื่อทุกคนทำการลงทะเบียนแล้วนะคะ มันก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนได้เป็นแบบโปรฟรีนะคะ แล้วก็เป็น Canva ที่สามารถใช้แบบเสียเงินก็ได้นะคะ ทุกท่านนะคะ แต่ว่าแนะนำให้ลองใช้ฟรีดูก่อนนะคะ ถ้าดีแล้วเราค่อยไปเสียตังค์อีกนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ ใครนะคะที่สมัครนะคะ ก็จะมีสมัครได้ทั้งแบบใช้ใช้นะคะ Facebook สมัครนะคะ หรือว่าใช้ Gmail สมัครก็ได้นะคะ แต่อันนี้นะคะครูแยมนะคะ ก็ได้สมัครโดยการลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการสมัครอาจจะง่ายๆนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะ พอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ เรามาดูกันว่า Canva นี้จะไปช่วยทำสื่อวิดีโอของอาจารย์ยังไงอ่าทีนี้มาดูกันเลยนะคะ พอเข้ามาสำหรับหน้าต่างจะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ ในหน้าต่างนี้นะคะ จะมีทั้งงานนำเสนอเพื่อการศึกษาวิดีโอเพื่อการศึกษานะคะ ซึ่งเราสามารถดูได้จากนะคะข้างบนนี้เลยนะคะ ลักษณะการทำงานก็จะคล้ายๆกันนะคะ กับลักษณะของงานที่ทำจาก PowerPoint นะคะ แต่ว่านะคะเฟรมของอันนี้จะมีให้เลือกแล้วก็ง่ายมากกว่าด้วยนะคะ เราสามารถที่จะมาดูได้ว่านะคะ ในส่วนของข้างบนนะคะ หน้าหลักนะคะ แล้วก็ราคาของแบบฟอร์มนะคะ แต่อันนี้นะคะ แพลตฟอร์มนี้เราเอาแบบฟรีก่อนครูแยมก็ใช้แบบฟรีอยู่นะคะ ก็จะมีการตั้งแต่สื่อตั้งแต่เรื่องราวโพสต์ Facebook Instagram ทำภาพ Facebook หรือว่านะคะ ในเรื่องของการเรซูเม่นะคะ หรือธุรกิจการนำเสนอนามบัตรนะคะ แต่อันนี้นะคะเราจะไปพูดถึงเรื่องการนำเสนอเพื่อการศึกษานะคะ เราลองคลิกไปดูนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ จะเจอหน้าต่างแบบไหนบ้างนะคะ พอเราเข้ามาถึงหน้าต่างตรงนี้นะคะ สิ่งเดียวสิ่งแรกที่เราเห็นนั่นก็คือนะคะ เป็นสไลด์เปล่าตรงนี้ค่ะทุกคนคะ ซึ่งสไลด์เปล่าตรงนี้แหละค่ะ คล้ายๆกันและทำหน้าที่เช่นเดียวกันกับ PowerPoint นะคะ พอพอเข้ามาตรงนี้เสร็จนะคะ ตอนนี้เราสามารถเพิ่มหน้าได้เป็นหน้าที่สองเห็นไหมคะอ่านะคะ หรือเพิ่มหรือจะนะคะทำเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะ หน้าที่สองแล้วก็เพิ่มไปหน้าที่สาม เพิ่มไปหน้าที่สี่ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะนะคะกลับมาหน้าที่หนึ่ง แล้วเราก็สามารถเพิ่มนะคะในส่วนของสีสันของหน้าจอลงไปได้พื้นหลังของหน้าจอในสไลด์นั้นได้ทันทีเลยนะคะ เปลี่ยนได้นะคะ แต่ละเวอร์ชันนะคะ แค่นี้นะคะ มาดูกันว่านะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้างใน Canva นะคะ ทีนี้นะคะ มาดูที่แม่แบบนะคะ แม่แบบฝั่งทางนี้ซ้ายมือนะคะ จะมีแม่แบบให้เราเลือกมากมายเลยค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ แม่แบบที่มีหน้าปกแบบแล้วไว้ให้เรานะคะ เลือกกันเยอะมากมายเลยค่ะ แล้วก็บาง อันก็ฟรีนะคะ บางอันก็คือถ้าไม่ฟรีจะมีรูปมงกุฎอยู่นะคะ ถ้ามีรูปมงกุฎ ถ้าไม่มีรูปมงกุฎเขียนคำว่าฟรีแบบนี้ คือเราสามารถเลือกใช้เทมเพลตของ Canva มาใช้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาดูว่าฝั่งนี้องค์ประกอบคืออะไรอ่ามาดูกันนะคะ องค์ประกอบมาแล้วนะคะ องค์ประกอบก็เราสามารถแทรกองค์ประกอบลงไปได้เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมคะ องค์ประกอบก็จะเข้ามาเลยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือทำให้มีขนาดเล็กลงก็ได้นะคะ เป็นอะไรที่ง่ายมากเห็นไหมคะ สบายสะดวกสำหรับเราโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอีกสักดอกหนึ่งนะคะเลือกดอกนี้โอเคค่ะเห็นไหมคะ นี่คือ Canva นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแต่ว่านะคะอาจารย์ลองมาศึกษาลองมาทำดูนะคะเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ทีนี้มาดูตรงส่วนของคำว่าอัปโหลดนะคะ ตรงนี้คืออะไรนะคะอัปโหลดตรงนี้นะคะ เอาไว้สำหรับนะคะให้อาจารย์นะคะไปอัปโหลดรูปภาพของตัวเองนะคะ จากสื่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ ที่เราใช้อยู่นะคะ ก็มาที่ปุ่มอัปโหลดนี้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการอัปโหลดสั้นๆ ให้อาจารย์ดูนะคะมาเลือกที่ Picture หรือรูปภาพของเรานะคะ แล้วก็มาหารูปภาพที่เราต้องการอัปโหลดนะคะ เช่นเราต้องการอัปโหลดรูปภาพนี้ลงไปนะคะ เราก็คลิกเลือกแล้วก็เปิด Open เข้าไปนะคะ ก็ตอนนี้เขากำลังจะเชื่อมโยงให้เราแล้วนะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ Canva นี้ยังดีต่อการเก็บรักษาด้วยนะคะ ไม่ไปมันไม่เปลืองพื้นที่ในการเก็บพื้นที่ของโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ที่อาจารย์ใช้อยู่นั่นเองนะคะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในคลาวด์อ่าทีนี้ถ้าเราต้องการภาพนี้เข้ามาก็คลิกเข้าไปเห็นไหมคะ และที่สำคัญกว่านั้นนะคะ เราต้องการภาพนี้ใช่ไหมคะ เราลองขยายดูนะคะ ทีนี้เราไม่อยากได้ background ข้างหลังนะคะ จะทำอย่างไรครูแยมไม่อยากได้ background ข้างหลังเลยนะคะ ก็ไม่ยากเช่นเดียวกันนะคะ ไปดูที่นะคะตัวช่วยข้างบนนะคะ นั่นก็คือแก้ไขรูปภาพนะคะ เรามาคลิกที่แก้ไขรูปภาพนะคะ ดังนั้นนะคะมาคลิกที่รูปลูกโป่งนี้นะคะ เขา Canva จะเป็นโปรแกรมที่ไม่ต้องอาศัยโปรแกรมอย่างอื่นช่วยเลยนะคะ เขาจะมีเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้นะคะ ก็จะแก้ไขให้เรามาดูกันนะคะว่าแก้ไขออกมาแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะแก้ไขออกมาแล้วรูปภาพเป็นยังไงคะทุกคนชัดเจนไหมคะนะคะ รูปภาพก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ถือว่ายอดเยี่ยมทีเดียวสำหรับโปรแกรมของ Canva เรื่องของการตัดรูปภาพนะคะ การตัดหลังด้านหลังนะคะโอเคนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการอัปโหลดนะคะ หรือเราจะใส่เป็นวิดีโอก็ได้นะคะ เป็นวิดีโอนะคะสำหรับ Canva ก็มีวิดีโอให้เราเลือกอัปโหลดเยอะหรือนะคะ ถ้าเราไม่เลือกอัปโหลด เราจะไปอัปโหลดวิดีโอของเรามาใส่ด้วยก็ได้นะคะ แค่นี้เองนะคะ หรือจะส่วนของเสียงนะคะ ก็สามารถที่จะเอาเสียงมาใส่ได้ด้วยเช่นกันนะคะทีนี้มาดูข้อความฝั่งซ้ายมือนะคะ ฝั่งซ้ายมือก็จะมีข้อความแบบน่ารักน่ารักนะคะ ตัวหนังสือน่ารักน่ารักให้เราเลือกใช้กันนะคะ ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เยอะนะคะ สามารถเลื่อนได้ ว้าวนะคะ ลองเลื่อนดูนะคะทุกคนลองใช้ดูนะคะเราจะปรับเปลี่ยนตัวหนังสือก็ได้นะคะในนี้นะคะเราอาจถ้าเราไม่ชอบคำว่าว้าวนะคะเราจะเปลี่ยนนะคะเราจะเปลี่ยนก็ได้เช่นกันนะคะสามารถลบแล้วก็เปลี่ยนได้นะคะถ้าไม่เอาว้าวเอาอะไรดีโอ้นะคะเอาโอ้ดีกว่าไหมคะโอ้แต่ว่ามันก็คือจะใช้ใช้ฟอนต์เดียวกันนะคะ เปลี่ยนภาษาก่อนนะคะโอเค อ่าเปลี่ยนอันนี้ลบไปเลยนะคะ โอ้โห เห็นนะคะ เห็นไหมคะเปลี่ยนได้ง่ายๆนี่แล้วก็แต่ว่าตัวหนังสือก็คือจะเป็นฟอนต์ที่เราเลือกนะคะสามารถเลือก มาไว้ตรงไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าโอเคนะคะใส่เสียงลงไปก็ได้นะคะมาดูวิดีโอตรงนี้นะคะเห็นไหมคะวิดีโอตรงนี้นะคะ Canva เขาทำมาให้แล้วนะคะเราสามารถเลือกใช้ได้เลยหรือจะไปอัปโหลดแบบที่ครูแยมว่าเมื่อกี้ก็ได้เช่นกันนะคะพื้นหลังค่ะพื้นหลังเป็นยังไงอ่าเราตอนนี้เราต้องการไม่เอาพื้นหลังสีนี้แล้วนะคะเราต้องการพื้นหลังสี แบบใหม่แล้วนะคะอาจจะเป็นแบบสีโน้ตโน้ตอ่ะขาวๆอย่างนี้นะคะก็สามารถเห็นไหมคะเปลี่ยนไปเลยนะคะหรือจะเป็นแบบว่าครูแยมไปยืนอยู่บนท้องฟ้าบนเนินพระจันทร์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมคะมันรวดเร็วมากเลยนะคะหรือแม้กระทั่งโลโก้ที่เราสามารถอัปโหลดมานะคะหรือเป็นโลโก้อันนี้เป็นโลโก้โรงเรียนนะคะก็อัปโหลดเข้าไปได้นะคะหรือโฟลเดอร์อื่นๆที่เราจะดึงเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องโฟลเดอร์ที่เราไปดึงมาแล้วเราเอามาประกอบเราเอามาใส่เลยก็ได้ทีเดียวเหมือนกันนะคะง่ายๆแค่นี้นะคะนอกจากนี้นะคะเรายังสามารถนะคะ Canva นี้นะคะนอกจากเราจะใส่สื่อใส่อะไรได้แล้วนะคะยังง่ายต่อการออกแบบมากๆด้วยนะคะเรามาดูกันนะเดี๋ยวครูแยมจะลองใส่สื่อของครูแยมนะคะสื่อของครูแยมนะไปอัปโหลดก่อนนะคะปึ้มสมมติว่านะคะครูแยมอัปโหลดมาแล้วนะคะไปดูรูปภาพที่ครูแยมอัปโหลดมานะคะก็มาเลือกอันนี้คือครูแยมอัปโหลดมาแล้วนะคะทุกคนนะคะอัปโหลดมาสมมติว่าจะเลือกเรื่องคำวิเศษหรืออ่าคำวิเศษละกันนะคะเพราะว่ามีอยู่ในนี้แล้วนะคะก็สามารถเลือกได้นะคะแล้วก็ตัดต่อตัดแต่งนะคะอาจจะเป็นถ้าเราจะครอบตัดก็ได้นะคะครอบตัดตึ้งอย่างนี้นะคะคลิกเข้าไปนะคะแล้วก็เลือกครอบตัดนะคะโอเคนะคะแค่นี้นะคะ ก็จะได้แล้วนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเราสามารถขยายเต็มกรอบรูปได้ปึ้งนะคะแค่นี้เองนะคะ แค่คลิกแค่ตรงนี้ก็ขยายแล้วโอเคนะคะก็ได้หนึ่งสไลด์แล้วนะคะต่อไปสไลด์ต่อไปนะคะเราจะเอาความหมายของเขานะก็มานะคะอย่างนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เราก็คืออาจจะเป็นรูปภาพที่เราไปก๊อปมาจากในอินเทอร์เน็ตหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ครูแยมไปก๊อปมานะคะเห็นว่ามันสวยดีนะคะก็ก๊อปมาและที่สำคัญนะคะเราสามารถกำหนดสไลด์ของเราให้เลื่อนและเคลื่อนไหวออกตอนไหนก็ได้เช่นกันนะคะไปที่รูปภาพไปที่เคลื่อนไหวตรงนี้ข้างบนนะคะสมมติครูแตมต้องการปรากฏรูปภาพแบบนี้หรือแบบนี้ดีนะคะก็เลือกได้เช่นกันนะคะต่อไป สไลด์ที่สองนะคะจะให้ปรากฏเป็นแบบไหนนะคะ อย่างนี้ไหมนะคะ อย่างนี้ไหมนะคะ ก็เลือกดูนะคะทุกคนนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ชิวๆชิคๆเลยอ่ะโอเคนะคะ ต่อไปรูปที่สามนะคะ รูปที่สามเราจะให้เลือกยังไงนะคะ เราก็ไปเลื่อนตรงนี้นะคะ เลื่อนตรงนี้เห็นไหมคะ ทุกคนได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะอ่ะมาแล้วโอเคนะคะ สมมุติว่าถ้าเราได้แบบนี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ เราสามารถกำหนดเป็นชื่อไฟล์ได้ด้วยนะคะ เช่นนะคะ สาธิต canva อ่าโอเคนะคะ กำหนดชื่อหน่อยนะคะ เวลาเขาไปปรากฏอยู่มันก็จะได้หาได้ง่ายๆนะคะ เวลาไปเซฟสาธิต canva นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ได้แล้วหนึ่งชื่อเห็นไหมคะ ทีนี้พอเราได้ชื่อแล้วเราต้องการนะคะให้นะคะวิดีโอและหน้าตาของเรานะคะไปปรากฏอยู่ในสไลด์นะคะ แล้วก็อัดไปด้วยมีสไลด์ด้วยอัดไปด้วย เราจะทำยังไงวิธีการง่ายนิดเดียวเลยนะคะ ทุกคนทุกคนมาที่นะคะปุ่มสามเหลี่ยมทางด้านขวามือสุดนะคะ ปุ่มสามเหลี่ยมคลิกเข้าไปเลยนะคะ ทุกคนแล้วเราก็สามารถที่จะกำหนดได้ง่ายโดยไกลที่ปุ่มนำเสนอและบันทึกปุ๊บหน้าทุกคนคะไปแล้วมาแล้วแล้วก็ไปที่สตูดิโอนะคะรูปภาพของเราจะปรากฏขึ้นมาแล้วนะคะ ทุกคนอ่าตอนนี้นะคะ ตอนนี้รูปภาพของเราปรากฏขึ้นมาหรือยังนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีกล้องใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรากำหนดว่าให้เอากล้องของโน้ตบุ๊กนะคะอ่าโอเคนะคะ ตอนนี้น่าจะปรากฏขึ้นมาแล้ว อืม โอเค เห็นไหมคะทุกคน ปรากฏขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ พอเราปรากฏรูปภาพขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะ เราก็เริ่มการบันทึกนะคะตรงนี้สามารถที่จะเลือกกล้องนะคะ กล้องที่อาจารย์เอาเอสซอรี่หรือเอาเอากล้องจากตรงที่อาจารย์ไปซื้อมาแล้วมาเสียบก็สามารถเลือกได้เหมือนกัน ไมค์ก็เช่นเดียวกันนะคะ พอได้ตรงนี้แล้วไปเลยค่ะ เริ่มการบันทึกเลยค่ะ พอเราเริ่มการบันทึกนะคะ มันก็จะออกมา ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ให้เราเตรียมตัวค่ะทุกคนนะพอเราเปิดปุ๊บนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นนะคะส่วนที่นะคะให้เราบันทึกแล้วนี่ค่ะกรอบสีแดงๆนี่คือส่วนที่ให้เราบันทึกแล้วนะคะ เราจะสามารถหยุดการบันทึกชั่วคราวนะคะ หรือว่าสิ้นสุดการบันทึกก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ พอเราพูดไปอ่ะสมมติว่าเราพูดไปสวัสดีค่ะพบกับครูเยมนะคะ วันนี้ครูเยมจะพาไปเรียนรู้เรื่องคำวิเศษไปกันเลยค่ะนะคะแล้วก็กดสไลด์ต่อไปนะคะ พอเราพูดเสร็จกดสไลด์ต่อไป ก็จะไปปรากฏที่สไลด์ที่สองเลย นั่นก็คือเรื่องของคำวิเศษเห็นไหมคะแอนิเมชันที่เรากำหนดไว้ก็จะมาแบบนี้นะคะ พอเราพูดไปเรามาเรียนรู้เรื่องคำวิเศษกันค่ะเด็กๆนะคะ ว่าคำนี้มันจะแตกต่างกับชนิดของคำอื่นๆคำนามคำสรรพนามยังไงไปดูกันเลยนะคะ มันหมายถึงอะไรอ่าเราก็พูดไปอย่างเงี้ยค่ะตามสไลด์โดยที่มีรูปของเรานะคะ ปรากฏอยู่ในสไลด์ด้วยนี่คือ ข้อสนุกและตื่นเต้นของ Canva นั่นเองนะคะ พอเราพูดไปบอกว่าคำพิเศษนู่นนี่นั่นหมายถึงอะไรนะคะ เมื่อเราเสร็จแล้วนะคะ ให้ไปกดสิ้นสุดการบันทึกที่ข้างบนนะคะ ตรงนี้คือตัวจับเวลาตอนนี้นะคะ จับเวลาไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็กดสิ้นสุดสิ้นสุดจบนะคะ มันจะทำการอัปโหลดบันทึกนะคะวิดีโอของเรานะคะที่ทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ และการบันทึกนั้นจะรวดเร็วหรือช้าขึ้นอยู่ที่นะคะเน็ตของเราแรงหรือเปล่านะคะ แล้วก็นะคะเนื้อหาของ Canva ที่เรา ใส่ลงไปมันเยอะไหมนะคะอ่าและพอมันมาแบบนี้นะคะ สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปวางให้กับเพื่อนๆ หรือเด็กๆ หรือในสื่อต่างๆ ในแพลตฟอร์มต่างๆ ได้เลยนะคะ อันนี้เรามีการบันทึกไหมนะคะ หรือว่าเราจะดาวน์โหลดไว้นะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยเช่นกันอ่าโอเค แค่นี้นะคะ ตอนนี้เขากำลังบันทึกนะคะกำลังบันทึกวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ สาธิตนะคะ ที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ ให้เราแล้วนะคะ ก็ทำการดาวน์โหลดให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็รอให้เขาดาวน์โหลดให้หมดนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เราก็สามารถนำวิดีโอของเรานะคะ ไปใช้กับเด็กๆนะคะ ไปให้เด็กๆ หรืออัดคลิปสอนวิดีโอก็ได้นะคะ ง่ายๆแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนนะคะคงทำได้นะคะ ถ้ายังไงนะคะ ลองศึกษาดูนะคะ วันนี้นะคะ หรือเรื่องนี้ครูแยมขอฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ